คุณเคยได้ยินไหมว่าในเมืองกาฬสินธุ์ที่ผู้คนรู้จักกันว่าเป็นดินแดนแห่งไดโนเสาร์และความอุดมสมบูรณ์ของผืนดิน ยังมีเรื่องเล่าลึกลับที่ไม่เคยถูกบันทึกลงในตำรา เรื่องราวเมื่อร้อยกว่าปีก่อน ที่หมู่บ้านหนึ่งต้องเผชิญกับความสยองที่ไม่มีใครกล้าพูดถึงตรงๆ ผู้คนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ทุกค่ำคืนจะมีเสียงลึกลับดังมาจากป่าลึก และจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครอธิบายได้ว่ามันคืออะไรหรือใคร ตำนานหลอนเมืองกาฬสินธุ์ ย้อนกลับไปกว่าร้อยปีก่อน ในสมัยที่บ้านเมืองยังเต็มไปด้วยป่าใหญ่ ลำน้ำชีที่ไหลผ่านกาฬสินธุ์ยังคงเป็นเส้นเลือดสำคัญหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คน มีหมู่บ้านเล็กๆตั้งอยู่ริมลำน้ำ ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าขานกันว่า หมู่บ้านนี้ถูกตั้งขึ้นบนพื้นที่ต้องคำสาป เพราะเดิมทีเคยเป็นป่าช้าโบราณที่ฝังศพนักรบซึ่งตายอย่างไม่สงบ กลางคืนมักจะมีเสียงเหมือนกลองรบดังมาจากป่าลึก ทั้งที่ไม่มีใครตี บางครั้งยังได้ยินเสียงม้าเหยียบพื้นดังกึกก้อง ทั้งที่ไม่มีร่องรอยใดๆทิ้งไว้ พวกชาวบ้านกลัวจนไม่กล้าออกจากบ้านยามค่ำคืน กระทั่งคืนหนึ่ง เกิดเหตุประหลาดขึ้นจริงๆ เด็กหญิงวัยสิบสองหายตัวไปจากบ้าน ร่องรอยสุดท้ายคือฝ่าเท้าที่มุ่งตรงเข้าไปในป่าลึก ไม่มีใครกล้าตาม เพราะป่านั้นขึ้นชื่อว่าเป็นเขตต้องห้ามที่มีดวงวิญญาณนักรบสิงสถิตอยู่ ชาวบ้านได้แต่ทำพิธีบวงสรวง แต่เด็กคนนั้นก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย เรื่องไม่จบแค่นั้น เพราะหลังจากนั้นไม่นานก็เริ่มมีคนหายไปทีละคน บางคนหายระหว่างหาปลาในลำน้ำชี บางคนหายไปทั้งๆที่นั่งอยู่ในบ้าน ครอบครัวได้ยินเพียงเสียงกรีดร้องสั้นๆ ก่อนที่ความเงียบงันจะเข้าปกคลุม ทุกครั้งที่มีคนหาย ชาวบ้านจะได้ยินเสียงกลองรบดังขึ้นไกลๆ และในบางคืน มีคนเห็นเงาทหารโบราณยืนเรียงรายอยู่ริมป่า ดวงตาแดงก่ำจ้องเข้ามาในหมู่บ้าน ผู้เฒ่าคนหนึ่งเล่าว่า สาเหตุของเรื่องทั้งหมดมาจากความผิดพลาดในอดีตเมื่อกว่าร้อยปีก่อน กองทัพนักรบถูกสังหารหมู่ในพื้นที่แห่งนี้ เลือดนับร้อยไหลท่วมผืนดิน วิญญาณไม่เคยได้รับการอุทิศส่วนกุศล พวกเขาจึงวนเวียนอยู่ที่นี่ รอคอยการสังเวยเพื่อชดเชยความตายอันโหดร้าย แต่ปริศนาที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงคือ ใครกันแน่ที่เป็นคนแรกที่ไปลบหลู่ดวงวิญญาณทำให้ตื่นขึ้น บางคนเป็นพวกต่างถิ่นที่มาตัดไม้ป่า บางคนเป็นชาวบ้านที่เผลอพูดจาท้าทาย และบางคนเล่าว่าอาจเป็นเพราะมีคนในหมู่บ้านแอบทำสัญญาลับกับวิญญาณนักรบเพื่อแลกเปลี่ยนบางสิ่ง จนถึงทุกวันนี้ ป่าลึกริมน้ำชีแห่งนั้นยังคงถูกทิ้งร้าง ไม่มีใครกล้าเหยียบเข้าไป แม้แต่คนเลี้ยงวัวควายยังพยายามต้อนสัตว์หนีออกห่าง เพราะยามพลบค่ำยังคงมีเสียงกลองรบ เสียงม้าศึก และเงาคนโบราณปรากฏให้เห็นลางๆอยู่เสมอ นี่คือหนึ่งในตำนานความสยองขวัญของเมืองกาฬสินธุ์ที่ถูกเล่าต่อกันมาไม่ขาดสาย แต่คำถามคือ มันเป็นเพียงเรื่องเล่า หรือว่ายังมีบางอย่างซ่อนอยู่จริง ๆ ในป่าแห่งนั้น เสียงเล่าขานของผู้เฒ่าผู้แก่ในเมืองกาฬสินธุ์ที่เตือนว่าห้ามเหยียบย่างเข้าไปในป่าต้องห้ามริมน้ำชี ยังคงเป็นเรื่องเล่าที่ชวนให้ขนหัวลุก แม้เวลาจะผ่านมากว่าร้อยปี เรื่องราวของคนที่หายไปทีละคน พร้อมเสียงกลองรบลึกลับยามค่ำคืน ก็ยังเป็นปริศนาที่ไม่มีใครกล้าพิสูจน์ จนกระทั่งในยุคสมัยใหม่ มีกลุ่มวัยรุ่นห้าคน อยากสร้างคอนเทนต์ล่าท้าผีลง YouTube พวกเขาคิดว่าตำนานเหล่านี้เป็นเพียงเรื่องแต่งเพื่อขู่คนรุ่นหลัง ไม่มีหรอกผี มีแต่ความมโน บอลหัวหน้ากลุ่มพูดพลางหัวเราะกับเพื่อนๆ ก่อนที่พวกเขาจะพากันออกเดินทางไปยังป่าแห่งนั้น คืนที่พวกเขาไปถึง ป่ามืดเงียบผิดปกติ ไม่มีแม้แต่เสียงแมลงหรือกบเขียดสักตัว มินกับแพรรู้สึกไม่สบายใจตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้าไป ขณะที่บอล กายและบีม ยังคงหัวเราะเยาะเสียงเตือนของชาวบ้าน เสียงฝีเท้าที่เหยียบใบไม้แห้งดังกรอบแกรบ ยิ่งทำให้ความวังเวงหนักขึ้นทุกที พวกเขาตั้งกล้องและไฟฉายถ่ายบันทึกไปตลอดทาง หวังจะได้ภาพลึกลับไว้ใช้ในคลิป แต่สิ่งที่ได้กลับเกินกว่าที่ใครคาดคิด เวลาล่วงเลยเข้าสู่เที่ยงคืน ท่ามกลางความเงียบงัน เสียง ตึก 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 ก็ดังขึ้นเบาๆ ราวกับเสียงกลองมาจากที่ไกล บอลยกมือทำสัญญาณให้เพื่อนเงียบเพื่อฟังให้ชัด ทุกคนเริ่มได้ยินเหมือนกัน เสียงกลองดังขึ้นเรื่อยๆ จากไกลกลายเป็นใกล้ จังหวะหนักแน่นราวกับขบวนทัพกำลังเคลื่อนพลเข้ามาในป่า กล้องในมือบีมสั่นระริก เพราะเขามองเห็นผ่านเลนส์เป็นเงาคนยืนเรียงรายในความมืด แต่เมื่อหันไปมองด้วยตาเปล่า กลับไม่เห็นอะไรเลย ความเงียบถูกแทนที่ด้วยความกลัวที่กัดกินหัวใจทีละน้อย ทันใดนั้น ลมแรงพัดเข้ามา กลิ่นคาวเลือดโชยออกมาจากทุกทิศ เหมือนพวกเขากำลังยืนอยู่ท่ามกลางสนามรบโบราณ เงาทหารโบราณเริ่มก้าวออกมาจากความมืดทีละร่าง ดวงตาแดงก่ำแวววาวในความมืด หอกและดาบในมือเปื้อนเลือดสดที่หยดลงบนดิน มินกรีดร้องลั่นเมื่อรู้สึกถึงมือเย็นเฉียบคว้าจับแขนเธอ ทั้งที่เพื่อนๆมองไม่เห็นอะไรเลย แต่บนแขนของเธอกลับปรากฏรอยนิ้วช้ำเป็นวงทันตา เสียงกลองรบดังขึ้นทุกทีจนพื้นดินสั่นสะเทือน เหมือนม้าศึกนับร้อยกำลังวิ่งไล่หลังมา กายหันไปด้านหลังและตะโกนสุดเสียงเมื่อเห็นเงาทหารไร้หน้า พุ่งตรงเข้ามาพร้อมหอกยาว บอลตะโกนลั่นให้ทุกคนวิ่ง วิ่งออกจากตรงนี้ ห้ามหยุด ทุกคนวิ่งสุดแรงเหมือนหนีตาย แต่ไม่ว่าพวกเขาจะวิ่งไปทางไหน ป่าก็วกวนกลับมาที่เดิมเหมือนเขาวงกตไม่มีทางออก ท่ามกลางความสิ้นหวัง บีมเหลือบไปเห็นศาลไม้เก่าแก่ตั้งอยู่กลางป่ามืด มีเศษผ้าแดงขาดรุ่งริ้นผูกอยู่รอดเสา ไม่มีใครรู้ว่าสร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ทุกคนพากันพุ่งเข้าไปหลบอยู่ในนั้นราวกับเป็นทางรอดสุดท้าย พวกเขาพนมมือสั่นระริกโดยไม่รู้ตัว และในชั่วขณะนั้น เสียงกลองรบที่ดังระงมก็หยุดทันที ความเงียบเข้ามาแทนที่อย่างน่าสงสัย ร่างทหารโบราณหายไป กลิ่นคาวเลือดก็เลือนหาย เหลือเพียงเสียงลมหายใจหอบหนักๆของพวกเขาที่นั่งตัวสั่นอยู่วงในศาลนั้น พวกเขานั่งนิ่งจนฟ้าสาง เมื่อแสงแรกสาดเข้ามาทุกอย่างกลับสู่ความเงียบสงบ ป่ากลายเป็นเพียงป่าเงียบๆธรรมดา เมื่อเดินกลับออกมาถึงหมู่บ้าน แล้วเล่าเรื่องทั้งหมดให้ผู้เฒ่าผู้แก่ฟัง ทุกคนกลับนิ่งอึ้ง เพราะไม่มีใครในหมู่บ้านเคยได้ยิน หรือเคยเห็นศาลไม้เก่าแก่ที่พวกเขาอ้างว่าช่วยชีวิตมาก่อน ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าลบหลู่ตำนานอีก ทุกคนรอดออกมาได้ก็จริง แต่ร่องรอยรอยมือบนแขนของมินยังคงอยู่ ชัดเจนราวกับคำเตือนจากวิญญาณที่ยังไม่สงบ และสิ่งที่ค้างคาใจยิ่งกว่าคือ ศาลไม้กลางป่าที่ช่วยพวกเขาไว้ แท้จริงแล้วมีอยู่จริง หรือเป็นเพียงภาพลวงตาที่ใครดังคนสร้างขึ้นมา เพื่อให้พวกเขารอดกลับมา